เคยไหมครับ เคยไหมครับที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เริ่มต้นทำ หรือว่าทำไปสักพักหนึ่งนะ แต่ก็ล้มเลิกมัน ครั้งหนึ่งครับ Bruce Lee นะครับ เคยบอกไว้ว่า แค่รู้ยังไม่พอ เราต้องนำไปใช้ แค่อยากทำยังไม่พอ เราต้องลงมือทำ หลายครั้งเราใช้เวลากับการคิดมากกว่าการทำจริงๆ แล้ว ความสำเร็จมันไม่ได้เกิดขึ้นนะทุกคน ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้มากแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเรากล้าที่จะลงมือทำมันหรือเปล่า ถ้าคุณเป็นคนที่มีเป้าหมายนะ ลองถามตัวเองดูครับว่า ฉันได้ลงมือทำจริงๆแล้วหรือยัง ไอ้สิ่งที่ฉันอยากจะได้ สิ่งที่ฉันอยากจะเป็น อยากจะทำอะ ได้ลงมือทำมันจริงๆแล้วหรือยัง เพราะสุดท้ายฮะ การลงมือทำ มันจะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริงครับ เพื่อนๆคิดว่าบทความที่ผมนำมาพูดวันนี้นำมาเล่ามาฟังวันนี้เป็นยังไงบ้าง สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ หรือถ้าใครอยากจะฟังเรื่องราวแบบนี้อีกนะครับ ก็สามารถกดติดตามไว้ได้นะครับ เรื่องราวแบบนี้มีอัปเดตทุกวันครับ